วนพี่จุ๋มปอยเด้งวันนี้นะคะ
ครับ
ยังอยู่ที่พเนียดคล้องช้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าช้างตัวใหญ่ๆเนี่ยเขามีวิธีการเลี้ยงดูและดูแลอย่างไร ไปติดตามค่ะ
ครับไปติดตามกับจุ๋มปอยเด้งนะครับสารพัดภูมิปัญญาช้างที่พระนครศรีอยุธยาครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
จุมปอยเด้งรายงานตัววันนี้เจ้าค่ะ ยังคงอยู่ท่ามกลางหมู่มวลของน้องช้างมากมายหลากหลายช่วงวัยนะคะ และวันนี้จุ๋มจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับผู้จัดสรรและดูแลหมู่บ้านช้างพะเนียดหลวงแห่งนี้ นั่นก็คือสัตวแพทย์หญิงลาดทองแท้มีพันธ์หรือน้องหมอพลอย ผู้ฝึกสอนช้างและสัตวแพทย์ของหมู่บ้านช้างพะเนียดหลวงนะคะ
พลอยคะตรงนี้เราจะต้องมีการดูแลช้างยังไงบ้างในที่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เราจะเอาช้างทั้งหมดที่เราดูแลเนี่ย ตกเหมือนเช้าและเย็นเนี่ยค่ะเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่า
ช่วงเช้าอาจจะออกไปทำงานก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะเราก็จะแบ่งช้างไปทำงานบางส่วนนะคะนี้จะเป็นเหมือนอย่างที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นศูนย์ขยายพันธุ์นี่จะเป็นโซนอนุบาลแม่ลูกนะคะ
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ แม่ลูกนะคะ
โซนด้านนู้นเป็นช้างงาอาจจะเป็นช้างงาที่บางตัวมีนิสัยค่อนข้าง
อืม
ดุดันนิดนึงก็จะให้อยู่ไกล
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่จะมาชื่นชมมาดูได้
ค่ะ สามารถเข้ามาดูได้แต่ก็จะอยู่บริเวณด้านนี้เพราะตรงนี้เป็นโซนช้างที่สามารถมาเล่นได้
ค่ะ ค่ะ
โซนนู้นช้างดุดันหน่อยก็ไม่ให้เข้าไปค่ะ
อืม อ๋อแต่ละวันควานช้างต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็แต่ละวันนะคะเช้ามาก็ต้องทำความสะอาดหลักเขานะคะอย่างที่เห็นเวลาผูกเนี่ยจะมี
ค่ะ อ่า ค่ะ
จะสกปรกนิดนึงเช้ามาก็จะต้องทำความสะอาดแล้วก็พาเขาไปลงน้ำไปอาบน้ำเสร็จแล้วเอาอาหารมาให้เขา
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
บางคนก็อาจจะพาช้างออกไปเดินเล่นหากิน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเวลาทำแบบนี้ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
นะคะ
นั่งฟังกำลังเพลินเสียดายเสียดายเวลาวันนี้หมดแล้วไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของหมู่บ้านช้างพะเนียดหลวงยังมีให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะครั้งหน้าหมอพลอยจะพาจุ๋มไปสักการะและทำความรู้จักกับต้นกำเนิดโคชศาสตร์เรียกได้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ของคนเลี้ยงช้างทุกคนจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามชมนะคะช่อง 5 จุ๊บจุ๊บ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย